มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดข้อความที่คุยกันหลังเลิก กลายเป็นข่าวใหญ่สะเทือนวงการบันเทิงนะคะ เมื่ออั้มอธิชาติ และนัทมีเรียตัดสินใจเลิกลากันค่ะ เผยที่ผ่านมาเคยมีปัญหาสะสมมานาน พร้อมย้ำชัดไม่มีเรื่องมือที่ 3 ล่าสุดนะคะ หนุ่มอั้มเผย สภาพจิตใจดีขึ้น 100%แล้ว พร้อมทั้งเผยความสัมพันธ์แม้ว่าปิดฉากรักกันไปแล้ว แต่ยังพูดคุยกันบ้าง ตามประสาเพื่อนกัน ส่งข้อความหากันอวยพรให้กันและกันตามเทศกาลต่างๆ นอกจากนี้ได้เห็นนัทผ่านทางโซเชียลไปเที่ยวกับเพื่อนๆ เป็นทริปฮีลใจ ตนเองก็รู้สึกว่าดีแล้ว ความสัมพันธ์กับเพื่อนๆเขาก็เป็นเรื่องที่ดี ส่วนตนเองก็โฟกัสที่งานแล้วก็น้องหมาเป็นอันดับหนึ่ง ยังไม่เปิดใจให้ใครเข้ามา ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ